สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยาลักกี้พาเพื่อนๆมาชมไร่ทานตะวันค่ะ อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะ มีหลายไร่เลยค่ะ เดี๋ยวย่าจะพาเพื่อนๆ ไปดูนะคะ ต้นทานตะวันเป็นพืชทนแล้ง ชอบแดดจัด ที่เกษตรกรนิยมปลูกหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวโพด เมล็ดทานตะวันจะมีสารอาหารที่มีคุณค่า นิยมใช้สกัดทำน้ำมันปรุงอาหาร หรืออบแห้งเพื่อรับประทาน หรือใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง สามารถนำมาเลี้ยงผึ้ง และเก็บเอาน้ำหวานจากรังผึ้งที่สร้างจากเกสรดอกทานตะวันได้ค่ะ ต้นทานตะวันมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกากลาง เชื่อว่าปลูกในประเทศเม็กซิโกตั้งแต่ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล แต่ก็มีบางข้อมูลระบุว่าทานตะวันมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยชาวอินเดียนแดงเก็บเมล็ดมาบริโภคเป็นเวลานานมากแล้ว จนกระทั่ง สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีผ่านมา ชาวยุโรปนำทานตะวันไปปลูกเป็นไม้ดอกในยุโรป แล้วแพร่กระจายไปเขตอบอุ่นและเขตร้อนทั่วโลก ในประเทศไทยเชื่อว่าเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยชาวฝรั่งเศสนำเข้ามาปลูก ปัจจุบันพบเห็นไปทั่วทุกภาค โดยเฉพาะภาคกลาง บริเวณจังหวัดลพบุรีและเพชรบูรณ์ ลักษณะโดยทั่วไปของต้นทานตะวันเป็นไม้ล้มลุก สูง สองถึงสี่ เมตร แล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศ ลำต้นตั้งตรงเป็นแกนแข็ง มีขนสากแข็งสีขาวปกคลุม ออกดอกเดียวปลายยอด ดอกอื่นๆเป็นหมันค่ะ ไม่มีเมล็ดค่ะ ขนาดของดอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ หก เซนติเมตร ถึง สามสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะเพื่อนๆ ถ้าดอกใหญ่ๆนะคะ เหมือนในรูปค่ะ ดอกใหญ่มากมีเมล็ดเยอะเป็นพันๆเม็ดเลยนะคะ นิยมปลูกในหน้าหนาวและหน้าร้อน ใช้เวลาปลูกประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า วันก็ออกดอกแล้วค่ะ แต่ว่าต้นของเขาจะมีอายุประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันค่ะเพื่อนๆ ประโยชน์ของทานตะวันก็นำมาบริโภคโดยตรง ทานเมล็ดมันหรือว่านำเมล็ดไปเพาะเป็นงอกทานตะวัน สกัดเป็นน้ำมัน นำไปใช้ในอุตสาหกรรมทำเนย เทียน ทำสี ทำน้ำมันชักเงา สบู่ น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ นอกจากประโยชน์ดังกล่าวแล้วในจังหวัดลพบุรียังปลูกเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะมาในช่วงนี้ค่ะเดือนพฤศจิกาธันวาหรือมกราคมนะคะ มีดอกทานตะวันให้ชมตลอดค่ะ เพราะว่าเขาปลูกไม่ได้พร้อมกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆจุดหลายๆไร่ที่ปลูกทานตะวันให้เราได้ชมกันนะคะเพื่อนๆ ทุ่งทานตะวันในไร่แห่งนี้ก็จะมาชมได้อีกประมาณ สี่ห้า วัน ก็ดอกก็มวยแล้วนะคะ แต่ละแห่งแต่ละไร่ก็จะบานแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเจ้าของไร่ก็จะรอเก็บเมล็ดไปจำหน่ายค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ ว่ามาลพบุรีจะไม่มีดอกทานตะวันให้ชมอีก มีค่ะ มีอีกหลายไร่ที่ดอกทานตะวันยังไม่บานค่ะ มีให้ชมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมกราคมค่ะ
วันนี้ยาลักกี้พาเพื่อนๆมาชมไร่ดอกทานตะวันนะคะ มีความสุขกันทั่วหน้า ยาลักกี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยาลักกี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย